ครับวันนี้เราอยู่กันที่ไนท์ซาฟารีจ้า ครับวันนี้มีพิธีกรคู่ใจ
ครับสวัสดีครับก่อนที่เราจะเข้าสวนสัตว์นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูสัตว์สายพันธุ์หายากกันก่อนนะครับผม
ครับผม ครับ
เห็นไหมครับ หายากนะครับรุ่นนี้ คืออะไรวะ ไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู จุดซื้อขายตั๋วกันนะครับ
มีสัตว์ให้ดู
มีสัตว์ให้ดูครับ อันนี้โดนสาบ
ไอ้อ๋อ
โดนสาบ ก็ถ้าเราโดนนี่เราจะเป็นแบบนี้ด้วย
อ๋อ
ใช่ไม่คือตอนนี้กังวลอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เพื่อนจะเข้าได้ไหมกลัวคนทั่วไปสับสน
ใช่
ว่าเอ้ยคนถือกล้องเนี่ย
ฮะ
หลุดมาจากกรงไหน
โอ้โห
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องกังวล
เอาแหละ
ดราม่าพึบเลยตอนนี้
โอ๊ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูน้ำพุ
โอ๊ย
เฮ้ย
เหมือนเลย
เฮ้ย
เอาเชือกมานี่เอาเชือกมา
เชียร์เขาบอกผู้สูงอายุอ่ะรับส่วนลด 50%
โอ้โห
โอ้
เจ๋เนื้อหัว
บัตรประชาชนมาปะเขาลด50%อายุเกิน60อ่ะ
โอ้โห
ตลก
ไม่พูดแต่ละคน
เออมันเหรอ
มึงเนี่ย
นี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับโชว์บัตรหน่อยครับแอบเข้าหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนบัตรผีนะ
บัตรผีด้วย ถ้าบัตรผีเป็นไง
ฮะ
ถ้าบัตรผี เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต่อหน้าต่อตา
อุ้ยดับต่อหน้าต่อตา เป็นไรอ่ะ
สวยสวย
สวยสวยเหรอ
โชว์เสือก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปโชว์
มอเตอร์ไซค์
ให้ผู้จัดการผมจัดการนะครับ
ไนท์พีเดเตอร์
ให้ผู้จัดการคุยกัน
ไป
เฮ้ย
ทำไม
ไกด์แล้วผู้ช่วยไกด์
ตอนนี้ไปไหนนะ
ไปโชว์เสือก่อนไป
เดี๋ยวรอสั่ง
รู้เหรอเสืออยู่ไหนอะ
อยู่นี่หรือเปล่าวะ
นี่
ไปเสือนั่น Tiger Show
อยู่ไหนนะ
ข้างนอกก็มีอันใหญ่เลย
อ๋อ
ไอติมหวานหวาน
มึง
บัตรเราตั้ง300
ซื้อมาดูน้ำพุมั้ง
ครับกำลังจะดูเสือนะครับ
ไหนเสือ นี่ไงโอ้ไหนเข้ามาพี่
แต่เสือมันสู้นะเสือมันเป็นเสือไม่ได้นะ
ทำไมวะ สู้เสือเลย
มันวิ่งกระโดดขึ้นอย่างเงี้ยนะเชีย อันตรายไม่ได้
อันตรายเนาะ
เฮ้ยมีให้เติมอีกไหม
ว่า
เสือที่นำเข้า
ทำไมวะ
มาจากแอฟริกาใต้
ใช่เหรอ
แต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาจากอังกฤษ
เฮ้ย
เดินออกมานี่มันมาแล้ว
ไหนอ่ะ อ๋อ เฮ้ย
คำราม ตัวที่สองนี่มาจากไทย
มาจากไหนนะ
เป็นเสือเหนือ
อ๋อเสือเหนือด้วย อ๋อเจ้า
เสือเหนือเลยเนี่ย
เสือใต้ก็มี
เสือใต้พูดไง
เสือใต้อยู่ในป่าเป็นโจรอยู่
ว้าวฉีกด้วย เฉียกฉีก
อีกเลย
Welcome to Tiger Show. Please follow our rules. Please don't smoking. Don't
เสือไม่มา เสือใส่ซิปหลังอยู่
แปลว่าอะไรครับ
ฮะบอกว่าอย่านั่งเฉียงเฉียงให้นั่งเอียงเอียง เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูเบื้องหลังด้วยนะครับว่าการใส่เสื้อเสือเป็นยังไงนะครับ
ไม่ใช่เร็วๆหัวหน้าทัวร์เรียกแล้ว
ปวดตูดเลย
ให้อยากได้คอนเทนต์ป่ะโนอา โนอาอยากได้คอนเทนต์ไหม
บาบา บาบา tiger
ไปกันต่อ
ก็ใส่
ไม่ใช่
ไม่มันใส่ถ่านไม่เหรอ
โอ้ no อุ้ยตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ไม่ต้องถามหรอกพี่
ฮะ
น้องขี้
ใช่เหรอขี้ด้วย
ต่อไป
เราก็ดูเสือเสร็จแล้วนะครับผม
ต่อไปเราจะไปไหนกันครับ
ครับไปดูโชว์ Predator นะครับ
อ๋อ คืออะไรอ่ะคือโชว์อะไรวะ
น่าจะเป็นจระเข้ครับผม
ใช่เหรอ
ไม่รู้
จระเข้เหรอ
ใช่ปะ
เอา Predator นะ แสดงหนัง Predator
ที่มันเป็นเอเลี่ยน
ไม่เคยดูด้วยเหรอ
เคยอยู่เคยไม่หรอกเคยเห็นแค่โปสเตอร์
ตอนนี้เรากำลังเดินไป
เหม็นขี้ควาย
เหม็นขี้กูกูขี้ อ๋อนี่เป็นคนเหรอ
เขาบอกว่าสามารถแสดง ถ่ายภาพกับนักแสดงได้
แสดงประจำที่เท่านั้นนะคะ ไม่ลุกขึ้นยืนเดินไปเดินมาแล้วไม่สำคัญแสดงว่าเที่ยวเฉีย
อันนี้คือโชว์อะไรครับพี่โนอา
อันนี้จะเป็นโชว์ Predator นะครับ เป็นการดูพฤติกรรมของ
At night and less active during the midday heat. However, tigers are territorial and usually solitary in nature. Tigers usually interact briefly, only for mating purposes.
เรากำลังรีบไปไปไหนนะ
ไปดูสัตว์ครับผม
รถรางรอบสุดท้ายนะคะ เราก็เลยต้องรีบนะคะ แล้วก็พิธีกรคนเก่าหายไปไหนไม่รู้นะคะ ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่เราเลยรีบไปค่ะ go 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 go
มาแล้วครับเมื่อกี้หากล้องไม่เจอนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นรถรางรอบสุดท้าย โอ้โหอย่างเราไทย
เมื่อกี้เว้ยไปดู Predator Show ใช่ปะแล้วมันมีเด็กจีนคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนะ อยู่ๆมันก็แบบทำเสียงแบบขู่แบบขู่อ่ะ กูก็เลยแบบสะกิดเปมเปมอีเด็กนั่นขู่มึง
ไม่มันเห็น
อีเปมเลยอีเปมก็ทำอย่างเงี้ยใส่เด็กกับมึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะระวัง
ไหลไหลไหลอ๋อเขามานั่งรออีกเหรอ
ใช่ นี่พวกเราจะไปดูสัตว์
สัตว์
ใจฟู
ครับ
จริง
วันนี้ผมแบกิว
ขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็วเร็วไหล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 
ตื่นเต้น
ยังครับยังไม่ได้โทรเลยเป็นไงบ้างครับ
ได้แบบว่า
อุ้ย
นะสั่นตัวสั่นจากอังกฤษครับสะพานสั่นๆแบบนี้ป้องกันพวกสัตว์เท้ากีบเดินข้ามนะครับพวกกวางเดินข้ามมาโพรงเล็กๆฮะไฮยีน่าลายแถบครับเห็นไหมตัวสีน้ำตาลนะฮะริ้วดำๆ
นอนแล้ว
ไอ้นี่ขี้เกียจนะตื่น4 ทุ่มนะฮะตื่นตอนนั้นซาฟารีปิดนี่ครับนี่คือวิธีการทำงานช่วงหัวค่ำมาหันหน้ามามองเราแค่นี้แหละ
ภารกิจวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
บ๊ายบาย